แม่บอกว่าผักลดลงแต่ว่าไข่เท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นดอกสโหนนะครับ
ตอนนี้ไม่มีไอ้นี่แล้วลูกไม่มี ดอกกระจรแล้วปีลูก
หัวปีนะครับ
เขียนว่าจะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นของพื้นบ้านนะ
นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับแสดงว่าลูกค้าก็ยืนรอไม่นานนะถ้าใครอยาก ยืนรอดูนะ
จ้ะ พรุ่งนี้จะหนูใส่ถุง
กำไรเนาะ แม่กำไรสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
นี่ครับผมเรามาอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ ผมจังหวัดสระบุรีนะฮะก็เป็นตลาดจอมพลปนะครับ วันพุธวัน อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าที่เด็ดนะไข่ เขาเรียกว่าเป็นไข่อะไรนะครับตัวนี้
ไข่ทอดชะอมลูก
ไข่ทอดชะอมนะครับ
อันนี้เป็นมะเขือยาว
เป็นมะเขือยาวนะครับ วันนี้มีกี่อย่างครับวันนี้
วันนี้ได้7อย่างลูกไม่ทันทำไม่ทัน
ครับ ทำไม่ทันเนาะได้7อย่างนะครับ
ได้7อย่าง แล้วก็ ผักตามฤดูกาลก็เริ่มจะหายากแล้ว ได้สโหน่อย่างเดียววันนี้
ครับผม ครับ นะฮะก็เป็น เมนูแปลกใหม่นะไอเดียค้าขายนะครับผม
อันนี้มันก็สามารถกินกับน้ำพริกกะปิได้ไงลูก
ครับ ก็สามารถเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิได้นะที่ร้านแม่จะมีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับถุงละ20 บาทเนาะ
จ้า เห็นไหมที่ป้าย
เอาเบอร์นี้เนาะ
จ้า
ชะอมนี่ต้องมีทุกวันใช่ไหมครับแม่
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยเนาะชะอม
ขนาดไปอยู่ในวัดยังขาดไม่ได้
โอ้โหได้ข่าวว่า เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาไปงานวัดใช่ไหมครับ
ไปงานวัดมา
ถล่มทลายเลยใช่ไหมฮะ
ถล่มทลาย
ทำไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับวันนี้เตรียมมาเยอะไหมครับแม่วันนี้
วันนี้เตรียมมาไม่เยอะตื่นไม่ทัน
ตื่นไม่ทันนะครับประมาณกี่ใบครับวันนี้กี่ฟอง
อ๋อไข่นะเท่าเก่าแต่ผักอะ
อ๋อไข่ในเท่าเดิมนะครับแต่ว่าผักนี่คือลดลงเนาะ ครับนี่
ผักลดลงชะอมเยอะเพราะว่าแม่หาผักไม่ได้
ครับ
ตื่นสาย ก็จะเน้นไปที่ชะอม
ก็ผักก็จะมีตามฤดูกาลด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ราคาเท่าเดิมนะครับ
ไม่ขึ้นแล้วลูก สงสารคนกิน
ครับสงสารคนกินนะครับไม้ละ
10 บาท
10 บาทเท่าเดิมนะครับ
โอเคไหมของขวัญปีใหม่วันนี้
เธอจะเยอะเกินไปแล้ว นะลูก อยู่น่ะหวาวุ่นไป
โอ้นี่ครับทุกคน แม่บอกว่าผักลดลงแต่ว่าไข่เท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับแม่
อันนี้เป็นยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวนะครับ
กลัวเขาไม่รู้ว่าใช้ไข่นกกระทา
<laughs> มีเปลือกติดด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นไข่นกกระทานะครับทุกคนนะครับ
ไข่นกกระทาแท้นะคะ
ไม่ใช่ไข่ไก่นะ
อย่างที่บอกเลยนะคะร้านแม่ก็คือ ท็อปปิ้งจะไม่เหมือนกันนะคะวันนี้ก็จะมียอดมะพร้าวด้วย
นี่ครับ ตัวนี้เป็นดอกสโหนนะครับ
ตอนนี้ไม่มีไอ้นี่แล้วลูกไม่มี ดอกกระจรแล้ว
ดอกขจรไม่มีนะครับวันนี้
ไม่มี
หมดหน้าฤดูใช่ไหมครับ
ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่ได้มานานแล้วนะ
ขนาดสโหนยัง180เลย
โอ้ครับผม นี่ครับอันนี้เป็น
หัวปีหรอก
หัวปีนะครับ
เขียนว่าจะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นของพื้นบ้านนะ บางอย่างก็หากินยากนะคะอย่างยอดมะพร้าวนี่หากินยากเลยนะ
นี่แน่นอนไหม
นี่ครับกลัวลูกค้าไม่รู้นะฮะ
ลูก
ไข่นกกระทาแท้นะครับ
อันนี้แสดงว่าต
แท้
อนปอกนี่น่าจะต้องมีหลับบ้าง
เพราะว่าวันหนึ่งก็หลายพันลูกนะฮะ
หลายพันลูกนะคะ
อันนี้จะใส่พริกแกงนะลูกเหมือนไปเห็ดทอดอ่ะ ปรุงรสเดียวกันเลย
ปรุงรสเดียวกันนะครับ
ใช่ มีพริกแกง ใบมะกรูดมี เพียงแต่เราไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มีเนื้อสัตว์นะ
ใช่
นี่นะครับบอกเลยนะครับว่าไข่เน้นๆนะครับ
ขนมยังไม่ได้ลงเลยลูกมะเขือยาว เมื่อกี้ยังไม่ได้เสียบให้เลย
แม่ยังไม่ได้ดึง
ตัวนี้ลองน้ำมันก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็ใช้เป็นน้ำมันพืชเนาะ
น้ำมันพืช
มีคนสนใจนะถามเข้ามาเยอะนะครับเตาตัวที่แม่ทำนะครับสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะใน
เตา
แอปเนาะ
จ้า
แอปสีส้มนะครับก็เข้าไปกดดูในลิงก์ที่ใต้คลิปผมได้นะครับใครที่อยากจะเอาลองไป
จ้า
ทำกินเองนะฮะลองดูนะครับ
เป็นอาชีพได้ลูก
ครับผมหรือว่าใครอยากเอาไปทำเป็นอาชีพค้าขายเนาะก็ถ่ายให้ดูนะฮะก็เป็นการตั้งร้านแบบนี้นะครับ แต่ว่าไข่นี่ก็จะหายากหน่อยนะถ้าใครอยากได้ไข่แบบเป็นไข่นกกระทานะฮะ
เข้ากลุ่มคนเลี้ยงนกเลย
ครับ
แล้วเราจะรู้เลยว่าตรงไหนมีเยอะตรงไหนมีน้อย
มีหลายจังหวัดไหมครับแบบนี้
มีทั่วอะไรลูก
มีทั่วเลยเนาะ
ใช่ซื้อหน้าฟาร์มได้ยิ่งดีอ่ะ
ครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับแม่ก็จะกลับด้านนะครับพอเรากลับด้านแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใส่อีกหน่อยเดียวไม่ต้องเยอะ
ครับ เพื่อให้ด้านบนที่ลงไปด้านล่าง
กลับให้มันไวๆใช่
สุกใช่ไหมครับกรอบนะ
ใช่ให้มันสุกข้างใน
ครับ นี่นะครับ
หนูใส่ซอสไหมลูก
ร้านมาเปิดไวคนก็มาเดินไวนะครับก็ได้ขายไวนะ ถ้าก็จะมีแบบเป็นใส่ซอสด้วยนะครับแล้วก็พริกไทยนะ เอาไปกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีนะครับถ้ามีกินกับข้าวข้าวสวยร้อนๆก็จะเป็น
จ้า
น้ำพริกกะปินะจะอร่อยมากนะครับ
เป็นก้าน บาทจ้า
สุกไวมากนะครับทุกคนไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ
ไม่ถึง5 นาทีนะ
ไม่ถึง5 นาทีเนาะต่อครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวนะครับเมื่อกี้เป็นหัวปีนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับวันนี้มี7อย่างนะครับ ตาม ฤดูกาลด้วยนะครับผักนะที่หาได้นะครับแต่หลักๆเลยนะจะ ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นชะอมนะครับจะมีทุกวัน
ชะอมเห็ดเข็มทองหัวปีข้าวโพดไม่ขาด
ครับ ตัวนี้คือจะมีทุกเทศกาลทุกฤดูกาลเลยเนาะ
ใช่
ครับ เห็นนะทุกคนนะครับเห็นไหมครับไข่นะครับนกกระทาแบบข้นๆเลยนะเป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับ ตัวนี้จะมีพริกด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ตัวนี้จะปรุงรสเหมือนหัวปีเลย
อ๋อครับ
เหมือนหน้าไปเห็ดทอดอ่ะ
ทอดมันหัวปีใช่ไหมครับ
ชอบได้ใช่
คล้ายๆเลยใช่ไหมครับ
เอออย่างเดียวกันเลย แม่ลองแล้ว
ลองแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับขายดีไหม
เออได้
ก็ได้นะ
อะไรจะโผล่มามัน มี
ไอเดียคือผุดขึ้นมาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่
มีไอเดียอะไรมาก็ลองมาทำขายดูก็ได้ขาย
ไปเก็บมะเขือที่บ้านไงล่ะ
ครับ
อ่ามันออกดอกออกฝักเต็มเลย
โอ้เนี่ยนะครับน้องๆนะครับนักเรียนนะเลิกเรียนก็มาซื้อคนละไม้สองไม้นะครับ สนใจเลยนะครับ
หนูใส่ซอสไหมลูก พร้อมเพย์เบอร์นี้ใช่ไหม จ้า เอาอะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรคะ หนูกินอะไรลูก ชมรอหน่อยนะลูกหมดไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับทุกคนแม่กำลังจะเตรียม
เดี๋ยวหยอดสโหนก่อนนะลูก
เป็นดอกสโหน่นะครับลงไปนะ
เข้าไปเดินแล้วเดี๋ยวออกมาได้
ไม้ละ10 บาทนะครับทุกคนแบบ ใหญ่มากนะจุกๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับไม่เอาเปรียบลูกค้านะฮะ อยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อยในราคาที่ถูกนะครับ ย้ำอีกทีนะแม่ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ปีนี้เข้าปีที่7แล้ว
ปีนี้เข้าปีที่7แล้วเนาะ เริ่มแรกเลยแม่ขายไม้เท่าไหร่นะฮะ
10 บาท
ก็10 บาทเลยนะครับผ่านมา7ปีก็ยัง10 บาทอยู่นะครับ
ชะอม45กับ10 บาท
ครับ แต่ละช่วงเวลาของแต่ละปีชะอมนี่คือเขาจะแพงด้วยนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่า
เนี่ยช่วงนี้มันจะมีช่วงนี้ที่แพง
ช่วงนี้แพงเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็ยังขายเท่าเดิม
เท่าเดิม
ให้ปริมาณเท่าเดิม
เท่าเดิม
นะแต่ว่ารับวัตถุดิบมาแพงกว่าเดิม
มันก็จะมีช่วงได้น้อยได้มากนะ
ครับ ในเขต ตัวเมืองสระบุรีอย่างเงี้ย หรือว่าอยุธยาใกล้ๆอ่างทองเนี้ยคือมีคนติดต่อมาให้ไปออกงานอีเวนต์บ้างไหมครับเนี่ย
มีแม่ไม่ค่อยมันปวดขา
แต่ว่าไปไม่ได้เนาะก็มาอุดหนุนที่อำเภอพระพุทธบาทนะตลาดนัดจอมพลป.แล้วกันเนาะ วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ถ้าเป็นวันอื่นแม่ไปขายที่ไหนบ้างนะครับ
ก็ไปโคกตูมไป วัดเวียงไปบ้านหมอบ้าง
อ๋อครับ
ใช่ไปอยู่หลายที่อยู่
ก็มี หลายๆที่นะครับในเขตอำเภอพระพุทธบาทนะ
จ้ะ ใช่ใช่
ครับผมนี่ก็รอไม่นานนะต่อกระทะจะประมาณ5นาทีนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับแสดงว่าลูกค้าก็ยืนรอไม่นานนะถ้าใครอยาก ยืนรอดูนะ
จ้ะ
ถ่ายทำวิธีการทำได้นะครับ เอาไปลงช่องทางไหนก็แม่ไม่ว่านะแม่ไม่หวงนะครับ
ไม่ว่าเลยไม่ว่าเลยลูก
ครับแล้วก็ยินดีต้อนรับยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยเนาะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับแม่ยินดีรับหมดเลยนะครับ มาถ่ายมาชิมดูนะครับ
จ้ะ
ก็ยังมีอีกหลายๆหน้านะที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วแต่ใครจะชอบกินแบบไหนก็ลองมาชิมดูนะฮะผมว่าอร่อยทุกอย่างนะแล้วแต่คนชอบเนาะ
4ไม้น้ำพริกกะปิ
เดี๋ยวออกมานะ
นี่ครับ
เดี๋ยวออกมานะ
ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ถุงนึงแล้วผิดอันเนี่ย
จ้ะ
ตัวชะอมนะที่เรา
จ้ะ
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ10 บาททุกอย่าง
เอา ชะอม3ไม้แล้วก็ หน่อในไม้นะ
ใช่ ถ้าไปเที่ยวนานๆจะหน่อย
เราออกมาก็ได้
เดินให้ใจเย็นใช่ไหมเดี๋ยวเขาออกมา
เดี๋ยวให้ใจเย็นก่อนค่อยออกมา <laughs> ได้กันทุกคนอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
<laughs> เตรียมมาเยอะเตรียมมาเยอะ 3,000 ฟอง
จ้า
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ ตลาดนัดจอมพลป.อำเภอพระพุทธบาทนะครับผมจังหวัดสระบุรีนะครับ
เจ้า กี่ไม้
ร้านแม่กำไรนะฮะไข่ชะอมนะครับเสียบไม้ วันนี้ต้องขอบคุณแม่กำไรมากๆนะครับผม